สวัสดีค่ะ พบกับ DeedaPachim กันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะก็จะชวนมาทำขนมวาฟเฟิลเบลเยี่ยมกันค่ะ ก่อนที่จะไปดูวิธีการทำนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ
ก่อนที่จะลงมือทำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันก่อนว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกก็จะมีแป้งขนมปัง แป้งเค้ก ไข่ไก่ กลิ่นวานิลา นมข้นหวาน เนยสดชนิดเค็ม นมสด น้ำตาลทราย และยีสต์ค่ะ วิธีการทำนะคะ ก็นำน้ำตาลทรายค่ะ เทในชามผสม ตามด้วยนมสดนะคะ นมสดของเราก็จะนำไปอุ่นร้อนนิดนึงค่ะ แล้วก็เทลงไป ใส่นมข้นหวานไป2ช้อนชาค่ะ แล้วก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากันจนน้ำตาลละลายนะคะ หลังจากที่น้ำตาลละลายให้นำไข่ไก่เทลงไป แล้วก็ตีให้เข้ากันค่ะ ใส่กลิ่นวานิลาลงไป แล้วก็พักทิ้งไว้ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำในส่วนของแป้งกันต่อนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็ให้นำแป้งเค้กและแป้งขนมปังนะคะนำมาร่อนใส่โถค่ะ ใส่ยีสต์ลงไป2ช้อนชาค่ะ แล้วเราก็จะนำไปปั่นนะคะ ใช้ความเร็วต่ำปั่นประมาณ 1-2 นาทีค่ะ นำส่วนผสมที่เป็นของเหลวเทลงไปในหม้อผสมนะคะ นวดจนแป้งเริ่มเข้ากันและจับตัวเป็นก้อน ก็ให้เรานะคะปรับไปใช้เป็นความเร็วสูง แล้วก็ใส่เนยสดตามลงไปค่ะ แล้วก็ให้ทำการนวดจนส่วนผสมเข้ากันจนเป็นเนื้อเนียนนะคะ นวดจนส่วนผสมเข้ากันจนเป็นเนื้อเนียนประมาณ 10-15 นาทีค่ะ พอแป้งเนียนแล้วนะคะ เราก็จะนำแป้งมาคลึงให้เป็นก้อนกลมๆนะคะ ให้หน้าเนียนเรียบเพื่อให้แป้งขึ้นฟูดีค่ะ แล้วก็พักไว้ประมาณ 1 ชั่วโมง หรือจนกว่าแป้งจะขึ้นฟูเป็น 2 เท่านะคะ พอแป้งของเราขึ้นฟูเป็น 2 เท่านะคะ เราก็จะนำแป้งมาชกไล่เอาลมออก เราก็จะนำแป้งมาตัดแบ่งเป็นก้อนๆขนาดตามใจชอบเลยค่ะ และวันนี้ค่ะเราก็จะตัดแบ่งเป็นขนาดก้อนละ 60 กรัมค่ะ ทั้งหมดนะคะเราก็จะได้ประมาณ 15 ก้อนค่ะ นำแป้งที่ตัดแบ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ มาคลึงให้เป็นก้อนกลมๆค่ะ ทำแบบนี้ไปจนหมดนะคะ แล้วนำแป้งทั้งหมดค่ะมาห่อแรปไว้พักไว้ประมาณ 6 ชั่วโมงค่ะ หรือข้ามคืนก็ได้ในตู้เย็นนะคะ หลังจากที่เราพักแป้งจนเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะนำแป้งค่ะออกจากตู้เย็นมาให้เขาคลายความเย็นก่อนค่ะ แล้วเราก็จะเริ่มมาวอร์มเครื่องทำวาฟเฟิลของเราค่ะ โดยเราจะนำเนยมาทาบนพิมพ์ก่อนเพื่อไม่ให้ตัววาฟเฟิลของเราติด แล้วเราก็จะนำวาฟเฟิลค่ะมาคลุกน้ำตาลทราย แล้วก็เข้าไปอบค่ะ ใช้เวลาประมาณ 5 นาทีนะคะ เราก็จะได้วาฟเฟิลหน้าตาน่ารับประทานมากเลยค่ะ สำหรับวาฟเฟิลสูตรนี้นะคะ เนื้อวาฟเฟิลของเราก็จะมีความกรอบนอกนุ่มในมากเลยค่ะ อันนี้ก็สามารถทานคู่กับไซรัปได้นะคะ ก็จะเพิ่มรสชาติให้กับตัววาฟเฟิลของเราอร่อยยิ่งขึ้นค่ะ หากใครสนใจอยากจะลองทำก็สามารถดูสูตรใต้คลิปเราได้เลยนะคะ
DeedaPachim